ค่ะเฮงอยู่ปลายต้นไม้ค่ะ
ดิเห็นหน้าเฮงกลัว แล้วก็สั่นอยู่ด้วย
น่ากลัวรุ่นนี้ ดูน้องเฮงนะคะ น้องน้องอย่าไปทำมันลูกเดี๋ยวมันตก
เฮงเฮงบอกว่าเฮงยิ่งเสียวอยู่
น้องน้องเดี๋ยวแมวนะตกเดี๋ยวไม้เสียบไส้มัน ลงมาเร็วๆน้องเฮง
นี่เฮงบอกเฮงพูดในใจว่า ไม่ต้องบอกไม้เสียบไส้ก็ได้เสียบตูด
ดูนะคะ <laughs> เสียบตูด
เสียบตูดเลยนี่สีดวงแตกเลย
ไม้เสียบตูดพอค่ะ
นี่สีดวงแตกเลย เอาเอาเอา
น้องเฮงนี่ซนชนมากเลย
ปีนต้นมะขามเมื่อวันก่อนหน้าแหกลงมาเลยนะ
ไหนเหรอ ฮะไหนคุณนายแบบแบบเมื่อกี้
เฮงเฮงกับคุณนายเมื่อวันก่อนปีน
นู่นนะคุณนาย
เฮ้ยคุณนายเล็งต้นนั้นหน่อย
<laughs> คุณนายจะเก็บมะยมเขาเหรอนู่นนู่นนู่น
คุณนายเล็งต้นใหญ่ๆ
คุณนายจะแอบเก็บมะยมเขาใช่ไหม กินได้ไหมมะยมต้นนี้ กินกินได้ไหมลูก
ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ นี่
ไหนอะน้อง <laughs> เฮงกำลังจะลงนะคะ
มันคือแมลงไม้
กัดไหมอ่ะ
เอาลงเร็วๆโอ้ย
เฮงเสียวตูด เอาแล้วก็ยังติดไฟอยู่
เฮงลงเร็วๆสาวๆเยอะเลย
เอาไปรับเพลง
โอ้โอ้โอ้พี่ฟ้าใสไปรับ ฟ้าใส เอาลงมาเร็ว สาวไปรับเร็ว
เอาเฮงบอกไม่เอาเฮงบอกไม่เอา
<laughs> สาวสาวคนไหนชี้ เฮ้ยเหรอ อืม เปรี้ยวยังเลยมะยม
นี่พ่อสายเทพ
นะ หยิบให้หน่อย
ใส่ให้พี่ปีนไหมพี่สูง
หยิบให้หน่อย
<laughs> แอบกินมะยมเขา อืม อืมลงมาแล้วลงมาแล้ว อืมลูก
เดี๋ยวสักวันคุณนายปีนขึ้นต้นไม้
แบบว่าอย่างนี้เลยเมื่อกี้
อ้าวนะ
ฮิปฮิปฮอปใหม่ฮิปฮอปใหม่ค่ะฮิปฮอปใหม่ แฟงแฟงแฟงมาเต้นใหม่เร็วคลิปเมื่อกี้ลืมกดนู่นน่ะ คลิปน้องเฮงนะ ดูเหยียบตีน อีกการเหยียบตีน อันนี้ฮิปฮอปตัวจริง
โอ้ยอย่าตีน